สำหรับ ทิศทางราคาทองคำในวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ ราคาทองคำตลาดโลกหรือ Gold Spot ยังได้รับแรงกดดันจากการเปิดเผยตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตร อัตราการว่างงานและก็รายได้เฉลี่ยต่อชั่วโมง ชุดตัวเลขภาคการจ้างงานในฝั่งสหรัฐประจำเดือนกรกฎาคมที่มีการเปิดเผยออกมา สะท้อนให้เห็นถึงภาพรวมความแข็งแกร่งของตลาดแรงงานในฝั่งสหรัฐ ทั้งนี้ตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรในฝั่งสหรัฐมีสัญญาณของการปรับตัวเพิ่มขึ้นหรือว่าสูงขึ้นกว่าที่นักวิเคราะห์มีการคาดการไว้ถึง สอง เท่า ขณะที่อัตราการว่างงานแล้วก็รายได้เฉลี่ยต่อชั่วโมงก็มีทิศทางของการสะท้อนให้เห็นถึงแนวโน้มการจ้างงานและค่าจ้างที่ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น สัญญาณดังกล่าวเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่สะท้อนให้เห็นว่าทิศทางภาพรวมภาวะเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐยังคงมีความแข็งแกร่งโดยเฉพาะตลาดแรงงานทำให้นักลงทุนมีการคาดการณ์ว่าหากทิศทางเงินเฟ้อยังมีสัญญาณของการเร่งตัวหรือมี ทิศทางที่ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น ธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดเองอาจมีแนวโน้มที่จำเป็นที่จะต้องมีการขยับหรือปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายที่มีทิศทางที่เร่งตัวขึ้นเพื่อคุมให้เงินเฟ้ออยู่ในระดับเป้าหมาย ทั้งนี้ปัจจัยดังกล่าวจึงเป็นปัจจัยกดดันให้ทองคำในวันศุกร์ที่ผ่านมาปรับฐานหรือมีการอ่อนตัวลงมาประมาณ สิบหกจุดหนึ่ง เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์โดยราคาปิดตลาดไปบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ทั้งนี้อย่างไรก็ตามหากเทียบเป็นรายสัปดาห์ทองคำในสัปดาห์ที่ผ่านมายังสามารถปิดตลาดในแดนบวกได้เป็นสัปดาห์ที่สามติดต่อกัน แต่การขยับหรือการปรับตัวขึ้นของราคาทองคำในสัปดาห์ที่ผ่านมาถือว่ามีการลดในส่วนของช่วงบวกลงมาเหลือปิดตลาดในแดนบวกได้เพียงแค่ แปดจุดเจ็ดห้า เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เท่านั้น เนื่องจากในช่วงปลายสัปดาห์ยังคงได้รับแรงกดดันจากการเปิดเผยตัวเลขการจ้างงานในฝั่งสหรัฐที่อยู่ในระดับที่ค่อนข้างดีทางนี้หากหันไปมองในส่วนของกองทุนขนาดใหญ่ อย่างเช่นกองทุนทองคำ เอส พี ดี อาร์ โกทัส พบว่า เอส พี ดี อาร์ ยังมีลักษณะของการลดการถือครองทองคำลง สี่ วันทำการติดต่อกัน โดยภาพรวมของกองทุน เอส พี ดี อาร์ โกทัส สัปดาห์ที่ผ่านมา ขายทองคำออกมาโดยรวมประมาณ หกจุดหนึ่งเจ็ด ตัน แนวโน้มดังกล่าวสะท้อนให้เห็นว่ากองทุนขนาดใหญ่ยังชะลอในส่วนของการเข้าสะสมหรือเข้าถือครองทองคำเพิ่มและ เอส พี ดี อาร์ โกทัส ลดการถือครองทองคำลงหลุดระดับ หนึ่งพัน ตัน โดยล่าสุดกองทุนถือทองคำเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้าจุดหนึ่งหก ตันเท่านั้น สัญญาณและทิศทางดังกล่าวถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ทำให้การขยับหรือการปรับตัวขึ้นต่อของทองคำเป็นไปอย่างจำกัด ทางนี้นักลงทุนหันมามองทิศทางหรือแนวโน้มเกี่ยวกับการคุมเข้มนโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐ เนื่องจากนักลงทุนกังวลว่าถ้าเฟดมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายในการประชุมของเดือนกันยายนในระดับ เจ็ดสิบห้า basis point จริง ทิศทางหรือโมเมนตัมของตัวราคาทองคำอาจมีโอกาสปรับฐานหรือมีโอกาสอ่อนตัวลงต่อ เนื่องจากก่อนหน้านี้เฟดมีการส่งสัญญาณว่าจะมีการขึ้นดอกเบี้ยในเดือนกันยายนเพียงแค่ ห้าสิบ basis point และจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายในเดือนพฤศจิกาและธันวาในระดับ ยี่สิบห้า basis point ซึ่งเป็นแนวโน้มการปรับขึ้นดอกเบี้ยในทิศทางที่ชะลอตัวลง แต่หากเฟดยังคงมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในระดับ เจ็ดสิบห้า basis point ในการประชุมของเดือนกันยายน ทิศทางหรือโมเมนตัมของการขยับขึ้นดอกเบี้ยจะอยู่ในระดับ เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบห้า และ เจ็ดสิบห้า basis point ซึ่งจะทำให้ทิศทางการขึ้นดอกเบี้ยของเฟดยังคงมีทิศทางที่เร่งตัวขึ้น หรือมีแนวโน้มขยับขึ้นในทิศทางที่มีเสถียรภาพ สัญญาณและทิศทางดังกล่าวเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กลับมาหนุนให้บอนด์ยิลด์หรืออัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐที่เป็นปัจจัยสะท้อนทิศทางอัตราดอกเบี้ยในตลาดเงินตลาดทุนมีการพุ่งทะยานขึ้น ดัชนีดอลลาร์สหรัฐมีลักษณะหรือมีรูปแบบของการกลับมาเคลื่อนไหวในเทรนด์หรือในโมเมนตัมที่เป็นทิศทางขาขึ้นในช่วงสั้น ซึ่งส่งผลเชิงลบต่อทองคำในฐานะสินค้าโภคภัณฑ์สำหรับปัจจัยที่ต้องติดตามนะครับ เนื่องจากในวันจันทร์ไม่ได้มีการเปิดเผยข้อมูลตัวเลขเศรษฐกิจที่มีความสำคัญมากในฝั่งสหรัฐ แต่มีการเปิดเผยในส่วนของดัชนีความเชื่อมั่นการลงทุนในฝั่งยุโรปในช่วงเวลาประมาณบ่ายสามโมงตามเวลาประเทศไทย นักลงทุนสามารถจับตาดูข้อมูลดังกล่าวเพื่อเป็นปัจจัยชี้นำทิศทางของสกุลเงินยูโรในช่วงสั้นได้เช่นกัน ขณะที่วันอังคารจะมีการเปิดเผยดัชนีภาวะธุรกิจขนาดเล็กประจำเดือนกรกฎาคม ประสิทธิภาพการผลิตต่อหน่วยและประสิทธิภาพต้นทุนแรงงานต่อหน่วยในฝั่งสหรัฐในช่วงระยะเวลาประมาณทุ่มสามสิบนาทีข้อมูลดังกล่าวจะเป็นอีกปัจจัยตัวหนึ่งที่สะท้อนถึงภาคการผลิตและภาคการจ้างงานในฝั่งสหรัฐและจะส่งผลต่อราคาทองคำได้บ้าง ทั้งนี้ทั้งนั้นอีกหนึ่งปัจจัยที่อยากจะให้จับตาก็คือสถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า ในฝั่งจีน จีนมีการประกาศล็อกดาวน์ในส่วนของหลายเมืองและหลายมณฑลตั้งแต่ช่วงวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา เนื่องจากพบคลัสเตอร์ใหม่ๆที่เป็นการระบาดของโควิด สิบเก้า แม้ว่าจำนวนยอดผู้ติดเชื้อในประเทศของจีนจะยังไม่ได้มีทิศทางปรับตัวหรือเร่งตัวขึ้น แต่การพบคลัสเตอร์ใหม่ๆที่มีการกระจายยังหัวเมืองต่างๆ และในหลายมณฑลของจีนทำให้จีนเองจำเป็นที่จะต้องมีการประกาศล็อกดาวน์หรือเป็นลักษณะของการประกาศห้ามบุคคลเข้าออกและลดการในส่วนของการเดินทาง แนวโน้มและทิศทางดังกล่าวเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่นักลงทุนจับตาดูว่า หากจีนเองยังคงใช้มาตรการการคุมเข้มแนวโน้มการระบาดของโควิด สิบเก้า ในจีนในทิศทางของ zero โควิดหรือในรูปแบบของการเข้มงวดในรูปแบบของการปิดเมืองหรือเป็นลักษณะของการล็อกดาวน์เมืองต่างๆเพื่อชะลอหรือลดในส่วนของการแพร่กระจายของเชื้อสัญญาณดังกล่าวอาจจะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ทำให้การขยายตัวของภาพรวมเศรษฐกิจของจีนในปีนี้มีสัญญาณของการชะลอตัวหรือต่ำกว่าที่มีการตั้งเป้าหมายเอาไว้แนวโน้มและทิศทางดังกล่าวจะทำให้นักลงทุนปรับประมาณการหรือลดการคาดการณ์เกี่ยวกับการเติบโตของเศรษฐกิจโลกลงเนื่องจากจีนเองเป็นประเทศที่มีขนาดเศรษฐกิจใหญ่เป็นอันดับสองของโลกหากภาวะการขยายตัวของเศรษฐกิจในฝั่งจีนยังคงมีสัญญาณของการชะลอตัวหรือ drop ตัวลงจากการใช้นโยบายดังกล่าวอาจจะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ลดความน่าสนใจในการลงทุนในตัวสินทรัพย์เสี่ยงหรือในตลาดหุ้นลงและนักลงทุนอาจจะมีการโยกเม็ดเงินหรือแบ่งเม็ดเงินลงทุนมาลงทุนในฝั่งทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยเพิ่มเติม จึงเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่อยากจะให้นักลงทุนจับตาดูว่ากระแสเม็ดเงินลงทุนจะมีการโยกจากสินทรัพย์เสี่ยงกลับเข้ามายังตัวทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยหากภาวะเศรษฐกิจโดยรวมของจีนยังคงมีสัญญาณของการชะลอตัวลงหรือต่ำกว่าที่มีการคาดการณ์หรือประเมินไว้หรือไม่สำหรับกลยุทธ์การลงทุนในฝั่งทองคำนะครับแม้ว่าแนวโน้มหรือโมเมนตัมของตัวราคาทองคำถ้าดูจากกราฟจะยังคงเป็นทิศทางขาขึ้นอยู่แต่อย่างไรก็ตามในส่วนของปัจจัยพื้นฐาน กระแสการคาดการณ์เกี่ยวกับการคุมเข้มนโยบายการเงินหรือการเร่งตัวขึ้นของอัตราดอกเบี้ยนโยบายของเฟดที่อาจจะขึ้นดอกเบี้ยในระดับ เจ็ดสิบห้า basis point ในการประชุมครั้งถัดไปยังเป็นปัจจัยกลับมากดดันการขยับหรือการปรับขึ้นของตัวราคาทองคำอยู่นอกจากนี้แนวโน้มการขึ้นดอกเบี้ยในระดับ เจ็ดสิบห้า basis point ของธนาคารกลางสหรัฐกลับมาเป็นปัจจัยหนุนให้ทิศทางหรือโมเมนตัมของดอลลาร์สหรัฐในระยะสั้นเปลี่ยนจากทิศทางการพักฐานเริ่มมีสัญญาณของการไต่ระดับหรือการปรับตัวขึ้นทำให้แนวโน้มหรือโมเมนตัมของดอลลาร์สหรัฐมีทิศทางเป็นบวกมากยิ่งขึ้นดังนั้นการขยับหรือการปรับตัวขึ้นของตัวราคาทองคำอาจจะเป็นไปอย่างจำกัดหรืออาจจะมีแรงขายทำกำไรสลับกลับลงมามากขึ้นถ้ากระแสการคาดการณ์เกี่ยวกับแนวโน้มการขึ้นดอกเบี้ยของเฟดมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นในระยะสั้นเนื่องจากมีปัจจัยดังกล่าวกลับเข้ามากดดันในส่วนของตัวราคาทองคำ Ylg จึงแนะนำว่าหากราคาทองคำดีดตัวหรือฟื้นตัวขึ้นมาได้ในช่วงสั้นให้จับตาดูในส่วนของแนวต้านในโซนบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบแปด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ถ้าดูจากกราฟเราจะเห็นว่าจังหวะที่ราคาทองคำขยับหรือดีดตัวกลับขึ้นมาชนในส่วนของระดับดังกล่าวมักจะมีแรงขายทำกำไรระยะสั้นสลับกลับลงมาหากการฟื้นตัวหรือการดีดตัวขึ้นของทองคำยังไม่ผ่านระดับดังกล่าวแนะนำเป็นลักษณะของการทยอยแบ่งทองคำออกขายหรือจะเปิด short ในฝั่งของตัว Gold ออนไลน์ก็สามารถทำได้ มีจุด stop loss หรือตัดขาดทุนที่กรอบหรือ channel ของทิศทางขาขึ้นบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยสาม เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ดังนั้นถ้าราคาขยับหรือไต่ระดับขึ้นสู่โซนดังกล่าวยังแนะนำเป็นลักษณะของการเปิดสถานะขายตามแนวต้านต่างๆ ทั้งนี้ทั้งนั้นหากราคาทองคำอ่อนตัวหรือมีการย่อตัวลงให้จับตาดูระดับต่ำสุดของวันศุกร์ที่ผ่านมาในโซนบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เป็นกรอบหรือ channel ของทิศทางขาขึ้นของทองคำในระยะสั้นหากการอ่อนตัวหรือการย่อตัวลงมาของทองคำไม่หลุดแนวรับระดับดังกล่าวแนะนำเป็นลักษณะของการปิดสถานะขายหรือจะเสี่ยงเข้าซื้อเพื่อลงทุนระยะสั้นหวังการดีดตัวกลับหรือการฟื้นตัวกลับของราคาทองคำสามารถทำได้เช่นกันแต่หากราคาเกิดหลุดในส่วนของแนวรับระดับดังกล่าวมองว่าแนวโน้มหรือโมเมนตัมของทองคำในเชิงบวกจะเสียไปราคาอาจจะเปลี่ยนรูปแบบจากทิศทางขาขึ้นในระยะสั้นกลับมาเป็นการไซด์เวย์หรือการแกว่งตัวในกรอบเพื่อเป็นการสร้างฐานหรือสะสมกำลังให้แนวรับถัดไปในโซน หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบเอ็ด ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบห้า เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ทั้งนี้หากคิดเป็นราคาเงินบาทโซนที่จะแบ่งทองคำออกขายสำหรับทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ จะอยู่ที่ระดับ สามหมื่นสามร้อย ถึงระดับ สามหมื่นห้าร้อย บาทต่อบาททองคำถ้าการที่ราคาทองคำปรับตัวหรือขยับขึ้นไปอาจจะแบ่งขายเพื่อเป็นการลดความเสี่ยงจากปัจจัยดังกล่าวเมื่อราคาอ่อนตัวหรือย่อตัวลงมาไม่หลุดแนวรับ หนึ่งเจ็ดหกห้า หรือ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทต่อบาททองคำจะเข้ามาซื้อใหม่หรือซื้อเพื่อเล่นสั้นสามารถทำได้แต่ในทางตรงกันข้ามถ้าราคาเกิดหลุดระดับดังกล่าวมองว่าราคาอาจจะอ่อนตัวหรือย่อตัวลงต่อหารับถัดไปในโซน สองหมื่นเก้าพันหกร้อยห้าสิบ ถึง สองหมื่นเก้าพันสามร้อย บาทต่อบาททองคำดังนั้นถ้าราคาเกิดหลุด สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทต่อบาททองคำอาจจะชะลอการเข้าซื้อเพื่อไปพิจารณาตามแนวรับต่างๆถัดไปสำหรับวันนี้ขอฝากโปรโมชั่นสำหรับฝั่ง Ylg Future นะครับถ้าลูกค้าต้องการลงทุนในตลาด ที เฟก Ylg Future มีโปรโมชั่นลดค่าธรรมเนียมลงสูงสุด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่สัญญาแรกในการเทรดครับถ้าสนใจก็สามารถรับสิทธิ์ดังกล่าวได้เลยนะครับนอกจากนี้ Ylg Future พาลูกค้าไป Go Inter Trade ในตลาด ซี เอ็ม อี Group เป็นตลาดอนุพันธ์ที่ใหญ่ที่สุดมีสินค้าและก็ผลิตภัณฑ์หลากหลายให้เลือกลงทุนนะครับถ้าสนใจก็สามารถติดต่อมาที่ Ylg Bullion and Future ได้ครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
เพื่อไม่ให้พลาดทุกข้อมูลและข่าวสารด้านการลงทุน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ทุกช่องทางของ Money Chat นะคะ